จสมุปบาท อิทะ ภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปบาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโสมนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจด้วยละเอียดเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นแลดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติ อิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทังอุปัสสติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติ อิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้บ่มีสิ่งนี้ย่อมบ่มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุสสติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยา ภัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยา ภะโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวะปัจจยา สาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยา สรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมานัส สุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิสายะตเววะอเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท เพราะความจางคายดับไปโดยบ่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นแลจึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา สตินินิโรโท เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งศาสตร์ สตินิโรธาสรามรณังโสกปริเทวะ ทุกขโทมานัส สุปายา นิรุตสันติ เพราะมีความดับแห่งศาสตร์นั่นแล สรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธัสสะสมุนิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ